เซร์คิโอ รามอส เกิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคมปี 1986 วันนี้ปราการหลังกัปตันทีมราชันชุดขาวจะมีอายุ 30 ปี รามอสเริ่มต้นฝึกปรือฝีเท้ากับเซบีย่า แต่ก็อยู่ค้าแข้งกับทีมดังแห่งแคว้นอันดาลูเซียได้เพียงแค่ 2 ฤดูกาล ฝีเท้าอันโดดเด่นเกินวัยทำให้เรอัลมาดริดทุ่มเงินถึง 27 ล้านยูโรคว้าตัวเขาไปเสริมแนวรับ ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับนักเตะที่อายุเพียงแค่ 19 ปี รามอสเข้ามาสืบทอดหมายเลข 4 ต่อจากเฟอร์นันโด เอโรตำนานกองหลังของทีม ซึ่งรามอสก็กลายเป็นหัวใจหลักในแนวรับของเรอัลมาดริดทันที ด้วยการอ่านเกมที่ชาญฉลาด การยืนตำแหน่งที่เหนียวแน่น การเข้าปะทะที่แข็งแกร่งดุดัน และหลายครั้งก็สอดขึ้นมาทำประตูสำคัญให้กับทีมได้อีกด้วย นอกจากนั้นรามอสก็ยังมีความเป็นผู้นำสูงจนได้รับมอบปลอกแขนกัปตันทีมต่อจากอิเก้กาซิยาสที่อำลาทีมไป รามอสร่วมคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปน 3 สมัย แชมป์โกปาเดลเรย์ 2 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัย และแชมป์สโมสรโลก 1 สมัย ขณะที่ผลงานในทีมชาติสเปน รามอสเป็นกำลังหลักในยุคทองของทัพกระทิงดุ ที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 1 สมัย และฟุตบอลยูโร 2 สมัย รามอสรับใช้ทีมชาติไป 131 นัด ยิง 10 ประตู ติดทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 3 รองจากกาซิยาสและชาบี้เอร์เดนเดส รวมทั้งทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ติดทีมชาติครบ 100 นัด ฟุตบอลยูโร 2016 ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางปีนี้ ฟอร์มของรามอสจะเป็นส่วนสำคัญกับการพาทัพกระทิงดุไปให้ถึงฝั่งฝัน ป้องกันแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งสมัย